สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรีสอร์ทนะคะ ส่งต่อกิจการรีสอร์ทเลยนะคะ ทุกท่านบนพื้นที่ 1 ไร่ 3 งาน 13 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้สนามช้าง อยู่ใกล้ห้างทุกห้างเลยนะคะ เข้าออกสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกท่าน ภายในแปลงนะคะ มีบ้านน็อกดาวน์3หลัง และมีบ้านพักอีก1หลังนะคะ มีร้านอาหารค่ะ และมีพื้นที่ว่างนะคะ ยังเหลือๆได้อีกนะคะ ทุกท่าน ราคายกแปลงค่ะ ยกแปลงแบบทั้งหมดเลยนะคะ รวมบ้านน็อกดาวน์ไปด้วยนะคะ 10 ล้านบาทค่ะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเจรจาต่อรองราคานะคะ สายตรงเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านใดสนใจต้องติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ